วันนี้การกีฬาแห่งประเทศไทยมีการเปิดตัวโครงการ Heart for Hero รวมพลังส่งกำลังเชียร์กำลังใจให้กับทัพนักกีฬาไทยลุยศึกกีฬาซีเกมที่กัมพูชากลางปีค่ะ การกีฬาแห่งประเทศไทยเปิดตัวโครงการ Heart for Hero หรือว่า H4H รวมพลังไทยส่งใจไปซีเกมครั้งที่ 32 ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ระหว่างวันที่ 5 ถึง 17 พฤษภาคมนี้นะคะ โดยได้รับเกียรติจากนายเขมพล อุ้ยตยกุล เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา พร้อมด้วยนายธนุเกียรติจันชุม รองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวย รวมถึงบรรดานักกีฬาทีมชาติมาร่วมแถลงความพร้อมค่ะ ซึ่งจัดที่อาคารเฉลิมพระเกียรติการกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมาก โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อสร้างกระแสการรับรู้ให้กับบรรดาเยาวชนประชาชนทั่วไป ได้ร่วมกันส่งกำลังใจถึงนักกีฬาไทย ผ่าน 3 ช่องทางนะคะ ประกอบไปด้วย H4H Asia ด้วยการพิมพ์ข้อความและมีการส่งสติกเกอร์ทาง www.h4h-th.com แล้วก็มี H4H Message Cheer ด้วยการเขียนข้อความด้วยลายมือตัวเองลงในกระดาษรูปหัวใจ แล้วก็นำไปวางในกล่องหัวใจตามจุดต่างๆ ที่วางเอาไว้นะคะ และสุดท้ายก็คือ H4H Photo Cheer ถ่ายรูปคู่กับป้ายข้อความให้กำลังใจนักกีฬา จากนั้นโพสต์ลงสื่อโซเชียลของตัวเองค่ะ แล้วก็มีพิมพ์แฮชแท็กอย่าง H4H Heart for Hero ส่งใจไปซีเกม SAT รวมไปถึง NSDF ด้วย เดี๋ยวหลังจากนี้โครงการ Heart for Hero จะมีกิจกรรมต่างๆ อย่างต่อเนื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถโชว์ตามสถาบันการศึกษา ตามสวนสาธารณะในเขตกรุงเทพและปริมณฑล จะมีการจัดอีเวนต์ด้วยนะคะ รวมทั้งจัดคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง เพื่อโหมประชาสัมพันธ์การแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ที่กัมพูชา และร่วมชม ร่วมเชียร์ส่งกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาไทย ไล่ล่าเหรียญรางวัลคว้าชัยชนะ เพื่อสร้างชื่อเสียงนำความสำเร็จมาสู่ประเทศชาติค่ะ